กลับเข้าสู่ช่วง Teen Style ค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะ โลกของเรามีการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะคะ รวมไปถึงเรื่องราวของการอ่านและการสื่อสารค่ะ ก็ปรับเปลี่ยนไปตามยุคสมัยนะคะ ที่มีเรื่องราวของเทคโนโลยีเข้ามามีส่วนสำคัญในการขับเคลื่อนค่ะ ทุกวันนี้นะคะ เรามีตัวเลือกในการอ่านหรือว่าการแสวงหาความรู้ใหม่ๆ มากมาย ไม่ได้จำกัดอยู่ในเฉพาะหนังสือเท่านั้นนะคะ ตามแหล่งต่างๆ ค่ะ เราอาจจะได้รับนะคะหนังสือแจกฟรีที่เต็มไปด้วยเนื้อหาดีๆ มากมาย หรือแม้แต่กระทั่งในโลก Online ค่ะ เราก็ยังมีนะคะ Magazine Online ส่งตรงให้เราได้เลือกอ่านถึงหน้าจอกันเลยค่ะ
Teen Style
รู้จัก e-magazine ไหมคะ
ไม่รู้จักครับ เคยได้ยินมาบ้างครับ
พอเคยเห็นนะครับ
วันนี้นะคะน้ำนุ่นได้รับภารกิจสำคัญนะคะที่จะพาเพื่อนๆเนี่ยมาตามติดความเคลื่อนไหวของเยาวชนกลุ่มหนึ่ง ที่รักในเรื่องราวของการอ่าน และก็ชอบงานเขียนเป็นชีวิตจิตใจ เวทีนี้นะคะเราจะได้อ่านงานเขียนดีๆของพวกเขาอีกครั้งหนึ่งนะคะ กับการมารวมตัวอีกครั้งหนึ่งของน้องๆที่ผ่านการอบรม iBook นั่นเองค่ะ กับภารกิจสำคัญในครั้งนี้ Magazine Online หรือ e-Magazine กับทางอุทยานการเรียนรู้ TK Park ค่ะ
หลังจากที่ได้ฝึกวิทยายุทธการเขียนกันไปแล้วอย่างเข้มข้นถึง สอง รุ่น น้องๆ iBook วันนี้ดูมีแววนักเขียนดาวรุ่งกันทุกคนเลยนะครับ แอบไปสืบทราบมาว่าการกลับมารวมตัวกันครั้งนี้ไม่ธรรมดา เพราะเป็นโครงการต่อยอดองค์ความรู้ให้กับน้องๆเยาวชนนักเขียน iBook ที เค Young Writer Academy สู่เส้นทางการเป็นนักเขียนมืออาชีพ
ให้แบบประสบการณ์ที่แปลกใหม่ อย่างเรียนถ่ายภาพก็จะเรียนถ่ายภาพทั่วไปใช่ไหมคะ แต่ครั้งนี้เนี่ยเป็นการถ่ายภาพประกอบ magazine แล้วก็อบรมครั้งนี้เนี่ยก็จะมีเกี่ยวกับงานเขียนด้วย แล้วก็สิ่งที่แบบแปลกใหม่มากขึ้นอย่างเงี้ยค่ะ ได้ความรู้มากขึ้น
มาไม่ได้มองว่ามันยากครับ ทุกงานมันยากอยู่แล้ว แต่ว่าเราสามารถทำได้หรือเปล่านั่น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 คือโจทย์ครับ
พอได้ทำ magazine จริง ๆ แล้วรู้สึกว่าเรามีอะไรที่ต้องเรียนรู้เยอะมาก
มันก็เหมือนเป็นการต่อยอดมาจาก iBook เลยครับ
ๆ ก็คือเหมือนกับว่ามันด้วยข้อจำกัดทางเวลาด้วย แต่เราคิดว่าถ้าเราฝึกต่อไปเรื่อยๆเนี่ยมันก็จะต้องได้รับความรู้ที่เยอะขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆ
และตอนนี้ค่ะน้ำนุ่นนั่งอยู่กับบรรณาธิการบริหารนะคะ ReadMe egazine ของเราพี่โทนหรือคุณกิติพจน์อัฐวิเชียนนั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะพี่โทนค่ะ
สวัสดีครับ
พี่โทนเข้ามาร่วมงานกับ ReadMe egazine ได้ยังไงคะ
ก็เริ่มต้นนะครับทาง TK Park นะครับก็ติดต่อเราไปเป็นเรื่องเป็นคนต้นเรื่อง
อืม
ของให้กับน้องๆที่เป็นเยาวชนในการเขียนงานเขียนนะครับในโครงการ
ค่ะ
iBook นะครับผมก็ไปคุยกับทางทีมงานว่า
ค่ะ
มีอะไรให้ผมช่วยก็บอกนะ
ค่ะ
เขาก็เลยมีเรื่องให้ผมช่วยทันทีครับ
ยังไม่ทันขาดคำเลย
ใช่ครับ ก็เลยบอกโอเคมามาเป็นบกรับเชิญให้หน่อย
ค่ะ
ซึ่งซึ่งผมว่ามันเป็นเกียรติมากที่
อืม
ที่ทาง TK ให้เกียรติผมว่าในการที่มาเป็นบกคนแรก
ค่ะ
แล้วก็เป็น egazine เล่มแรก ของ ที เค Park ครับ
อืม คอนเซปต์
อือฮึ
ReadMe egazine คืออะไรคะ
ครับ ตามโจทย์ที่ได้มาเนี่ยครับคืออยากให้น้องๆได้มีงานเขียนอย่างต่อเนื่องนะครับโดยทั้งทาง
ค่ะ
TK Park เนี่ยครับให้โจทย์มาแต่ละเดือนไม่เหมือนกันเดือนแรกเนี่ยเดือนของกรกฎาคมเนี่ยครับเป็นเรื่องของ
อืม ค่ะ
TK Park
อืม
มองเป็นเรื่องของสามร้อยหกสิบองศา
ค่ะ
ในการที่จะมอง TK Park นะครับ
อืม
โดยที่คอนเทนต์ของทั้งหมดเนี่ยก็มองเป็นเรื่องของสามร้อยหกสิบองศาของการเป็นมนุษย์ด้วยนะครับนี่คือการแบ่งให้ให้ได้
ค่ะ อืม
target group ของ ReadMe egazine ให้ได้มากที่สุดนะครับ
ค่ะ และจากการมอง สามร้อยหกสิบ องศาของมนุษย์เราเนี่ยแหละค่ะทำให้เกิดออกมาเป็นสี่
ครับ ครับ ครับ
เนื้อหาใหญ่ ๆ มีอะไรบ้างคะ
ใช่ครับ คอนเทนต์แรกของเราเนี่ยพูดถึงเด็กนะครับเด็กก็คือพูดถึงจินตนาการนะครับ
ค่ะ อืม
เรื่องที่สองคือเรื่องของเยาวชน
ค่ะ
พูดถึงเรื่องของไอดอลเรื่องของคน
อืม
คนที่เป็นตัวอย่างนะครับเรื่องที่สามเรื่องของคนวัยทำงานเป็นเรื่องของ
ค่ะ
inspiration เรื่องของแรงบันดาลใจ
ค่ะ
ยุคที่สี่คือคนที่อยู่ในกลุ่ม target กลุ่มที่สี่ของ TK Park คือวัยเกษียณ
ค่ะ
วัยเกษียณเนี่ยไม่มีอะไรมากครับธรรมะครับ
ค่ะ
นี่คือทั้งหมดของสามร้อยหกสิบองศาในการมอง
ค่ะ น้องๆรุ่นนี้นะคะสำหรับ
ครับ
iBook ทั้งรุ่นหนึ่งและรุ่นสองเป็นยังไงบ้างเอ่ยพี่โทนมีเรื่องสนุกๆในกองการทำงานหรือว่าการการ
อือฮึ อือฮึ
คิดงานกันบ้างไหมคะ
ก็จริงๆจะมีเรื่องสนุกๆด้วยการของการตีโจทย์
ค่ะ
แต่ละคอลัมน์เนี่ยซึ่งแต่ละคนเนี่ยก็จะมาจากคนละสังคม
ค่ะ
คนละครอบครัวการตีโจทย์แต่ละคอลัมน์มันก็ไม่เหมือนกันแต่จริงๆแต่มันต้องมีเป้าหมายเดียวนะครับ
อืม ค่ะ
ซึ่งมันก็จะมีเรื่องฮาๆอยู่ว่าพอใกล้จะส่งต้นฉบับเนี่ยก็ยังตีโจทย์กันอยู่เลยอะไรเงี้ยซึ่งผมก็ต้องเข้าไปช่วยว่าเฮ้ยน้องมันไม่ใช่อย่างนั้นอย่างนี้นะพยายามจะปรับคือเขาจะตื่นเต้นมากต้องปรับจูนความตื่นเต้นของเขาให้ลดลงอะไรเงี้ยครับ
ค่ะ <chuckles> อืม e-magazine มีเสน่ห์หรือว่ามีความน่าสนใจตรงไหนคะ
เสน่ห์ของมันคือจับต้องได้ง่ายนะครับไม่ว่าคุณจะเป็นใครถ้าใช้อินเทอร์เน็ตเข้าถึงมันได้ง่ายมาก
อืม
นะครับฉะนั้นนี่คือเหตุผลว่าทำไมมันถึงมีเสน่ห์
จะเปิดให้ดาวน์โหลดกันในช่วงไหนเอ่ยแล้วก็อยากจะให้พี่โทนฝากถึง egazine เล่มแรกหน่อยค่ะ
ก็จริงๆก็สามารถดาวน์โหลดได้ในช่วงเดือนของกรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับส่วนถ้าถามจะฝากอะไรไปถึงผู้อ่าน
ค่ะ
ReadMe ต่อไปนี้นะครับก็คือจริงๆแล้วผมเชื่อมาตลอดเวลาว่าคนที่ตาดีแล้วไม่พยายามจะหาหนังสือดีๆอ่านก็ไม่ได้แตกต่างจากคนตาบอดตรงไหนนะครับฉะนั้นผมอยากให้ทุกคนที่อยากจะอ่านอะไรดีๆเนี่ยผมเชื่อว่า ReadMe เป็นคำตอบให้คุณได้แล้วคุณจะได้เห็นว่าน้องๆพวกนี้เป็นว่าที่ได้ยังไงนะครับว่าที่จะเป็นนักเขียนของอนาคตได้ยังไงฉะนั้นอยากให้ลองติดตามผลงานน้องๆเขาดูพวกเขาทุ่มเทเสียน้ำตาเสียหยาดเหงื่อเสียเสียงหัวเราะทุกอย่างครับมันผ่านมาจากเล่มนี้หมดฉะนั้นอยากให้ลองอ่าน
อืม
ReadMe egazine ดูครับ
ติดตามกันได้นะคะวันนี้น้ำนุ่นต้องขอขอบคุณพี่โทนมากๆเลยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับ ขอบคุณครับ โทษครับ
ก็รับผิดชอบอ่าห้าอันนะครับตามจริงแล้วเราไปหาข้อมูลดูดวงกันแต่ละที่เราจะรู้ว่ามันต่างกันโดยแต่ละสำนักเลย เพราะนั้นเนี่ยเราสร้างทฤษฎีของเราขึ้นมาเองก็ได้ฮะ
เฉยๆแล้วเขาก็มาให้วาดภาพอีกปีต่อมาอีกสองปีต่อมา
โอ้คุณผู้ชมค่ะด้านหลังของน้ำนุ่นนะคะกลุ่มนี้ค่ะกำลังสนุกสนานในการประชุมงานกันใหญ่เลยนะคะแต่ว่าเหลือบมาด้านนี้ค่ะกำลังเคร่งเครียดขมักเขม้นในการคิดงานกันเดี๋ยวเราไปคุยกับเขาหน่อยดีกว่าว่าเขากำลังทำอะไรกันอยู่สวัสดีค่ะ
สวัสดี
ค่ะ
โอ้ดูสีหน้าแววตามุ่งมั่นกันมากๆเลยกำลังประชุมอะไรกันอยู่คะ
ก็เรากำลังประชุมคอลัมน์มิลเชคอยู่ค่ะ
ค่ะถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวเราตามพวกเขาไปสวนลุมกันเลยดีกว่าค่ะเย้ พร้อมกันแล้วใช่ไหมคะ พร้อมนะคะ ขอถามก่อนเลยว่าสำหรับคอลัมน์มิลเชคของเรามีคอนเซปต์ยังไงคะ
สำหรับคอลัมน์มิลเชคนะครับก็จะเป็นคอลัมน์ที่เราจะตั้งคำถามขึ้นมาครับคือเป็นคำถามที่ผู้ใหญ่ตั้งขึ้นมาแล้วก็ให้เด็กๆตอบคำถามในมุมของเด็กๆเองครับ
ถ้าอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราตามพวกเขาไปดูกันดีกว่าค่ะว่าคำถามที่พวกเขาตั้งไว้จะได้คำตอบที่โดนใจหรือเปล่ากับคำถามที่ถามว่า มีอะไรในห้องสมุด
เข้ามาดูเธอจะพบอะไรที่เห็นภายในไม่ได้ให้อะไร ที่มันมีคุณค่าอันมากมาย สิ่งนั้นไม่ใช่ทรัพย์สินเงินทองกองโตไม่ใช่ของโกหรูแพงค่าเงินตา แต่ว่าคือของขวัญจากหนังสือ เปิดอ่านหนังสือเปิดเติมสมองเปิดมุมมองเปิดโลกใหม่ๆเปิดหัวใจของเธอไปพร้อมกัน เปิดอ่านหนังสือเปิดโลก
เส้นทางที่กว่าจะได้เนื้อหาดีๆนะคะใน ReadMe egazine ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะคะ แต่ด้วยแรงกายแรงใจของพวกเขาที่เป็นกำลังใจให้กันและกัน รวมไปถึงผู้ใหญ่ใจดีที่เปิดพื้นที่ให้พวกเขาได้แสดงออกกันอย่างเต็มที่ทำให้พวกเขาฝ่าฟันอุปสรรคและก็ปัญหาต่างๆ ไปได้ด้วยดีค่ะ และสิ่งที่สำคัญที่สุดนะคะ ReadMe egazine ฉบับปฐมฤกษ์ค่ะ ใกล้ที่จะเปิดตัวให้พวกเรานะคะ ได้อ่านเรื่องราวดีๆ สิ่งดีๆ ที่พวกเขาเนี่ยต้องการนำเสนอให้กับพวกเราแล้วค่ะ ยังไงก็มาเป็นกำลังใจให้พวกเขานะคะ ส่งแรงเชียร์สำหรับว่าที่นักเขียนมืออาชีพรุ่นใหม่ ผลผลิตจากการบ่มเพาะของอุทยานการเรียนรู้ TK Park ค่ะ แต่ตอนนี้ค่ะคุณหมอสติเฟื่องนะคะ ก็มารอแนะนำหนังสือดีๆให้กับพวกเราอยู่แล้วค่ะ กับช่วงนี้เลย Book Therapy ค่ะ
จิตใจตรงกัน ผูกพันรักใหม่
อืม แหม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 คุณคนไข้ครับ
ครับ
มีความสุขมาจากไหนกันครับเนี่ย
แหมก็พอดีผมเนี่ยไปเจอผู้หญิงที่ผมเนี่ยชอบตอนสมัยเรียนนะครับ
อืม อืม ครับผม
แต่เวลาเนี่ยก็ผ่านไปตั้งสองสามปีนะครับ
อืม
เธอเนี่ยก็ยังสวยน่ารัก
อืม จริง
นิสัยดี
ใช่ครับ
มีเสน่ห์เหมือนเดิมเลยอะครับ
ว้าว จริงครับอืม
เฮ้ย
เออว่าแต่คุณคนไข้ได้บอกชอบเข้าไปได้ยังครับ
แน่นอนครับ
แน่นอนว่าเคย
โอ้ยยังไม่เคยหรอกครับ
อ้าวโอ้โฮ
คือผมเนี่ยไม่กล้าจะบอก เธออะครับแต่ขนาดเพื่อนที่โรงเรียนเนี่ยผมยังไม่กล้าบอกรักเลยอะครับ
อ้าวทำไมล่ะครับ
ก็ผมผมไม่รู้จะพูดยังไงไม่รู้จะเริ่มตรงไหนอะครับ
อาใจเย็นครับเอางี้ครับหมอมีตัวช่วยให้ครับนี่ อา เล่มนี้เลยครับ
สมัยนั้นอะไรอยู่
อืม
โดยสรว
ใช่ครับ หนังสือสมัยนั้นอะไรอยู่เป็นนิยายภาพลายเส้นสนุกๆเกี่ยวกับชีวิตมปลายซึ่งเป็นเรื่องราวของความรัก แฟนเก่าเพื่อนกิจกรรมที่ร่วมกันและก็วีรกรรมเด็ดๆครับผมที่ยังคงตราตรึงอยู่ในความทรงจำยังไงล่ะครับ
พอผมอ่านหนังสือเล่มนี้แล้วเนี่ย
อืม
ผมจะกล้าบอกรักเธอใช่ไหมครับ
อาใช่ครับหนังสือเล่มนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะครับที่ให้คุณได้บอกความรู้สึกให้กับเพื่อนหรือคนที่คุณแอบรักอยู่ให้เขาได้รับรู้ความรู้สึกของคุณยังไงล่ะครับอ่าลองเอากลับไปอ่านดูนะครับ
ขอบคุณมากๆเลยนะครับคุณหมอ
อายินดีครับผม สมัยนั้นอะไรอยู่ เรื่องราวความทรงจำในชีวิตม.ปลายที่แสนสุดซึ้งประทับใจ อีกหนังสือดีๆที่หมอขอแนะนำนะครับ